จับสองนิ้ว อ่า ได้แค่นี้ ขยับได้นะ
ได้แล้วเนาะป้าน้อยเนาะ
เออใช่ใช่
เสื้อตัวใหญ่เลยผ้า
รู้ว่าทำเก่งมาก
เสื้อตัวใหญ่มันจะนั่นใช่ไหม
ทำแป๊บเดียวเลยดิ
ไม่ใช่ผ้ามันดีนะดีกว่า อ่ะเอายาง
ขอขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้ว
เอายางมา
ยางอีกว่ะ
เอาอย่าง
อ๋อ แน่นยังคะเนี่ย
เออเลิศ
แล้วก็เอาพยายามไล่ตรงนี้ให้อยู่ตรงกลาง
ได้ไหม
ต้องต้องปักเนี่ยแล้วก็ตี
อ่าได้
หน่อย เอาเลย เป็นวิดีโอเซ <laughs> แม่เก่งมาก
ได้
ได้แล้ว
เอามาดู
โจมานี่เนี่ยเน็ตโจเอาเน็ตดิ มาแชร์